เล่นไม่ออก
<laughs>
ไม่เล่นไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ได้นั้นแหละเท่ละ
อะไรนะ
อันเมื่อกี้เท่ละ
อะไรวะ อ๋อเรามาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้ว
เฮ้ยมีรถไฟไหมเราไปหนังเรื่องอะไรวะบัสไฟไปกวนรถในขบวนรถไฟอ่ะ
ปัดไฟปัดไฟ
บัสไฟ
ปลั๊กไฟ
อ่า
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
ปัดไฟ
ปอเช่ปอเช่ ไอ้ปอเช่กับไอ้ มันจะมี อันนี้ใน อะไรวะไอพีอ่ะไอพีหนังเรื่องอะไรวะ ตาดับไปใช่ ทันฟอร์เมอร์ทันฟอร์เมอร์
Transformer Transformer
กับสีแดงเว้ยกับสีแดง
บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบีครับไอ้บับเบิ้ลบีเหลืองไอ้นี่อะไรนะบอม
เนี่ย มีสีเหลือง ออปติมัสไม่มัสกับไอ้อะไรสีแดงแดง
ออติมัสออติมัส
ชูรักเรือล่มชูรักเรือล่ม
<laughs> คือร่างเรือล่มไม่เกี่ยวอะไรด้วยวะ
ชูรักเรือล่มไททานิก
ตำนานเรือไททานิกเป็นเรือที่
เรืออะไรวะเรืออะไรวะเว้ย
เรือไททานิก เรือที่ไม่มีวันจมครับ
อ๋อ
เรือที่ไม่มีวันจม
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งมา
พูดอีกทีนะพูดอีกที
ไอ้มาตบรักเรือล่ม
เรือไททานิกเป็นเรือที่ไม่มีวันจมครับ
อ๋อครับ
เอาลงทะเลวันแรกเรือเสือกจมครับ
<laughs>
เรียกข้างกันเหมือน
โอ้โหตามครับกล้องตามแล้วครับ
เดี๋ยวส่งคนไปยิงก่อน ส่งกองโจรเข้าไป
สีแดงชื่ออะไรสีแดง สีฟ้าล่ะ
ไม่รู้ อ๋อสีแดงออปติมัสไง
เขามัน
มันแล้ว มาคู่กันนะครับ
โอ้โหเอาไปเยอะ
เราความไม่ตายทันกัน
เคยเห็นไหมครับเคยเห็นเรือขี่รถไหมครับ
ยังไงครับ
เคยรถขี่เรือเคยเห็นไหมครับ
นี่ครับเป็นรถที่ผม
รถขี่เรือ
ออก
เริ่มเสื่อมแล้วเริ่มเสื่อม
นี่เป็นรถที่ผมเคยออกดินเนอร์กับแฟนสาวครับ
อันไหนครับ
อันนี้ครับ
ไปกินลาบได้ไหม
ไปกินลาบ
ไปกินเหล้าครับไปกินเหล้า
เยโส
ไปกินลาบ
ด้วยเขา
รถพยาบาลอยู่ไหนเผื่อท้องเสีย
เดี๋ยว
นี่พยาบาล
ผมเปลี่ยนรถหน่อยครับ
เอาอันนี้เอานี่เอาปลาปัวกิน
เอา ปอร์เช่
ปอเช่เหรอ
มาเปลี่ยนรถครับ
ให้ปลาปัวกับปอเช่แดงแพงวะ โอ้นะโม โบกินี่เหรอ
น้องลูกบอก
เอาดีกว่าคุณเปรียบเทียบแฟนคุณเป็นรถอะไรในนี้ครับ
เหรอ
เอาน้องแคทก่อนครับ
เมื่อยไปเลยดิ รักเรือล่ม
<laughs> น้องแคทรถคันไหนครับ
ผมนะเอา
บอกเหตุผลด้วยบอกน้องแคทก่อน น้องแคทคันไหนครับ
เขาเปรียบเทียบกับรถไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะรถมีหลายคันแต่เขามีคนเดียวใน
ได้ อ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูจะเลือกรถไม่ได้เลือกรถรอเนี่ย
เดี๋ยวตัดต่อแล้วตัดต่อเอา
แจ้งตึงก็
น้องบอมเดี๋ยวน้องบอมเป็นไงครับ คันไหนครับ
ผมมองกันขาว
ลงไปเป็นต้องแซงเลย
อ่า
ขาว
ใครข่าวว่าอะไรครับ
อะไรวะ
เฮ้ยเฟซกลุ่มไม่มีในมึงเฟซกลุ่มไม่มีใครเห็น ทำไมครับ
กันขาวแบบ
ดังดังดัง
ดีครับผมชอบขาวใส่ไร้ขน รูปทรงแบบทรงร่างแบบดูเป็นโมเดลเป็นนางแบบ สวยน่ารัก
น่ารัก
เอ้ยอันนี้รถนะครับไม่ใช่คน
เป็นเหลี่ยมๆครับสวยน่ารักอ่ะ ชอบเหลี่ยมๆ เฮ้ยน้ำตานะครับเห็นถือตั้งนานแล้ว
เขาถนัดนี้ครับกลมถนัดมือครับ
เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบ
มะนาวแล้วก็จิ้ม
ทำไมครับเป็นเรื่องคันนั้นนะครับเห็นชักต่อเลยครับคันนั้นนะ
คันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นแบบว่าสวยมีระดับนะครับ
อ๋อ
แล้วต่อกับแฟนของผมนะครับ
อ๋อสวยมีระดับครับ
ครับผม อันนี้ไม่บอกเขาเลยนะ
แล้ว โอปอครับคันไหน
โอปอลครับ
เรือ
นี่ครับ
โอปอ
คันนี้ครับ
ไหนครับ
เป็นรถพยาบาลครับได้รักษาใจ
เดี๋ยวก่อนอันนี้
โอปอไหมครับว่าทำไมคันนี้ครับ
ที่ผมเลือกคันนี้เป็นรถที่สร้างตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครับ
ครับ
เป็นรถที่คลาสสิก เหมือนความรักที่ผมมีครับ
ช่วงล่างแข็งแกร่ง
ตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมครับ
ครับ เป็นความรักที่คลาสสิกมาก
ช่วงล่างแข็งแกร่งขยมอะไรวะ
อ๋อครับ
ช่วงล่างแข็งแกร่ง
คือสัดส่วนแข็งแกร่งหมดครับ
คุยเหมือนกันเลย
เอาน้องแจนะครับ
นี่นะครับยืนยันคำเดิมครับ จับง่ายถนัดมือครับ
มีใช่ไหมเม็ดอันนั้นใช่ไหมดิ ลูกเกด
เป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับ พอแล้วไม่มีกิ๊กเล่นต่อไม่หยุดเล่นต่อไม่ได้แล้ว